วันนี้จะมาตรวจสอบ ข้อข้องสงสัย ที่สมาชิกหลายท่านเจอว่า เขี้ยวกระตุกโม่ลมนั้นสึกไปนะครับ หลังจากใช้ ชุดกระตุกที่มีเขี้ยว เป็นโลหะนะครับ นี้จะมาถอดดูของผมนะ หลังจากขันน็อตออกแล้วดึงฝากระตุกแล้วพบว่าที่โม่ลม ของผมนี่ ตรงบริเวณเขี้ยว ที่เตะกับชุดกระตุกมีรอยสึกนะครับ เหมือนกันนะครับ แต่ดูจาก การสึกแล้วนี่ยังสึกไม่มาก นะครับ มาดู ที่ชุดกระตุกกัน ปกติแล้ว เวลากระตุกนี่บริเวณเขี้ยวบริเวณนี้จะเตะนะครับกับ เขี้ยวบริเวณนี้ของชุดกระตุกด้านข้างนี้ แต่เท่าที่เห็นตอนนี้คือ ที่สึกเหมือนสึก บริเวณด้านบน ก็คือบริเวณด้านนี้ ของ ชุดโม่ลมนะครับ ฉะนั้น ก็มาดู ที่ชุดกระตุกด้วยก็จะเห็นว่า มีการเสียดสีด้านบนบริเวณนี้เหมือนกันของชุดกระตุก จึงทำให้การเสียดสีนี้ทำให้ เจ้า เขี้ยว ด้านบน ของหม้อลมนี้สึกไปนะครับ แล้วก็ ทำให้ความยาว ของเขี้ยวบริเวณนี้ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้ของผมนี่ยังใช้การได้อยู่ และกระตุกยังไม่มีอาการวืดคือ เขี้ยวนั้นเขี้ยวชุดกระตุกนั้นยังเตะกับเขี้ยวของชุดหม้อลม ได้ดีอยู่ แต่หากว่า สึกอย่างนี้เรื่อยๆไปอาจจะสักวันหนึ่งอาจจะ มีอาการวืดเหมือนกันคือกระตุกแล้วมันไม่ขบกับเขี้ยวของ เจ้าโม่ลมตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็สงสัยว่าทำไมถึง เป็นอย่างนี้ อาการนี้คุณกิต เจอมาแล้วนะครับ มาสอบถามผม ก็เลยมาถอดดูเพื่อคลายข้อสงสัย ตอนนี้ของผมก็พบแล้วว่าเป็นเหมือนกัน อาการนี้ จะลองดึงดูนะครับว่าชุดนี้มันขยับเข้าออกได้ไหม ก็ออกแรงหน่อย ดึงจากการดึงเนี่ย มันไม่สามารถดึงเลื่อนออกมาได้ แต่ถ้าหากเราผลัก ถ้าออกแรงเยอะหน่อย ถ้าผลักไปเนี่ยจะมี ระยะที่ ยุบตัวได้นิดนึงประมาณ1 มิลเท่านั้นนะครับ แต่ปกติแล้วถ้าผลักเข้าไปแล้วยุบได้เนี่ย ก็จะไม่ส่งผล ให้เขี้ยวของโม่ลมมาเสียดสีกับ เขี้ยวของชุดกระตุก ถ้าเกิดการแบบนี้ถ้าหากว่าเป็นจากตัวนี้จริง เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้จริง แล้วมาทำให้การแซนเบียดกับชุดเขี้ยวของ ชุดกระตุกนี่คือ มันต้อง เลื่อนออกมาเท่านั้นทำให้เกิดปัญหานี้ได้ แต่จากการ ดูแล้วดึงดูแล้วเนี่ย มันเลื่อนไม่ได้ ฉะนั้นอาจเป็นไปได้ว่าชุดกระตุกนี้อาจจะ ลงยังไม่สุดและมีเกิดการเบียด กันที่ เขี้ยวของ โม่ลมขณะที่รถเครื่องยนต์ติดไปแล้วนะครับ ลองท่านใดที่ใช้ ชุดกระตุกที่มีเขี้ยวเป็นโลหะนะครับ ลอง ตรวจสอบดูแล้วก็หากมีข้อมูล ดีๆนะครับเอามาแชร์กัน ว่าปัญหานี้ ท่านเจอปัญหาแบบนี้หรือไม่นะครับใช้แล้วเจอปัญหาแบบนี้หรือไม่ นะครับ ก่อนหน้านี้เคยใช้ ชุดกระตุกที่เป็นเขี้ยวพลาสติก ไม่เกิน10 ครั้งครับ ใช้ไม่ได้เขี้ยวมันเสียรูปนะครับเนื่องจากว่าแรงที่เครื่อง แรงที่ชุดกระตุกกระทำต่อ ต้องงัดกับเขี้ยวของโม่ลมนั้นเยอะมากแล้วก็ ชุดตัว เขี้ยวที่ชุดกระตุกตัวเนี้ยที่เป็นพลาสติกเนี่ยรับแรงไม่ไหวก็จะเสียรูปไปในที่สุดหรือไม่ บางรุ่นบางยี่ห้ออาจจะแข็ง แต่ว่าไม่เสียรูปแต่แตกแทนนะครับ โอเคฉะนั้น กำลังจะบอกกิจว่า ของผมก็เป็นปัญหาเดียวกับที่กิจเจอ นะครับ แต่ตอนนี้ชุดกระตุกชุดนี้เป็นชุดที่ดีที่สุดแล้วที่เราเคยใช้มา แต่ปัญหานี้จะ ต้องวิเคราะห์อีกทีว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย ที่มันสึกเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ยอาจจะต้อง ให้ผู้เชี่ยวชาญ ต้องให้ สมเกียรติการช่างครับ มาวิเคราะห์ให้ ตอนนี้ ก็ ยังสรุปไม่ได้แค่เป็นข้อสงสัยเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้ก็ ตรวจสอบให้แล้วนะครับกิจเดี๋ยว รอท่านอื่นมาแชร์ข้อมูลให้ฟังนะครับ อ้าวต่ออีกนิดนึง ถ้าดูจากเขี้ยวแล้วเนี่ยการสึกของเขี้ยวเนี่ยถ้าดูบริเวณนี้เนี่ย จะเห็นว่า ดูบริเวณด้านข้างจะเห็นว่ามีการสึกลงไปนะครับแล้วก็มีขอบเยินออกมานิดนึง ก็ถ้าดูอย่างนี้คือสึกไปนิดเดียวนะครับ สึกไปนิดเดียวแต่เห็นว่าของคุณกิตนี่สึกเยอะมาก โอเคอันนี้คือข้อมูลที่ผมมีอยู่ นะครับจากการที่ตรวจสอบ เจ้า Baja 5 B ss ที่ใช้อยู่นะครับ โอเค